สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Social Trend ของเราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ก็ทำเอาหลายๆคนก็ต้องเสียน้ำตาให้กับข่าวนี้กันทั่วหน้านะคะ สำหรับความสัมพันธ์ของนายณภัทรกับใบเฟิร์น จากสิ้นสุดทางเพื่อน จนวันนี้สิ้นสุดทางแฟนแล้วค่ะ โดยในวันนี้ทางด้านของนายณภัทรออกมาแถลงเคลียร์ประเด็นข่าวที่เกิดขึ้น สรุปใจความได้ดังนี้นะคะโดยนายณภัทรก็ได้บอกว่า ตอนนี้เราได้ถอยความสัมพันธ์ออกมาเป็นเพื่อนกัน เราไม่ได้ทะเลาะกัน เรายังเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน ที่มีข่าวออกไป มีหลายข่าวมันโยงไปที่แม่ แต่จริงๆแล้วมันเกิดจากที่ตัวผมเอง ที่ไม่สามารถ balance ความสัมพันธ์ให้ดี จัดสรรเรื่องเวลาไม่ได้ ครอบครัวผมก็เหมือนครอบครัวปกติ มันมีปัญหาเกิดขึ้น แต่ผมขอไม่ลงรายละเอียดลึกใบเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่ดี เป็นผู้หญิงที่น่ารัก มีแต่ความจริงใจให้ทุกคน ผมโชคดีนะ ที่ได้คบกับเขา เราแค่ถอยกลับมา แต่เรายังมีความหวังดีให้แก่กัน สภาพจิตใจคือมันไม่มีใครโอเคอยู่แล้ว แต่มันก็ต้องเข้าใจ เรียนรู้ที่จะเติบโต บวกกับผมมีกำลังใจจากคนรอบข้าง รวมถึงตัวใบเฟิร์นด้วย เราไม่ได้จบความสัมพันธ์ ไม่ได้ตัดขาดความสัมพันธ์เราแค่ถอยกลับมาเป็นเพื่อน เรายังให้กำลังใจกัน วันนี้เฟิร์นก็ยังส่งกำลังใจมาให้ผม ผมขอพูดถึงกระแสข่าวที่ว่ามีเรื่องมือที่สาม อยากบอกว่าไม่มีแน่นอนครับ ไม่เคยเสียดายเวลา มันมีความสุขกันทั้งคู่ มันมีความทรงจำที่ดี มันเต็มไปด้วยความน่ารัก อย่างไรก็ตาม เป็นกำลังใจให้ทั้งนายและใบเฟิร์น สู้ๆนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเทรนด์โซเชียลของเราได้มีข่าวสารมาฝากกันอีกต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ